สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาดูแบบฝึกหัดในรายวิชาคณิตศาสตร์ของเรา ซึ่งจะเกี่ยวกับเลขยกกำลังต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนกันนะคะ ในสำหรับสัปดาห์นี้แบบฝึกหัดก็ไม่ยากอีกเช่นเคยค่ะ มีแบบฝึกหัดอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ อ่า สี่ข้อด้วยกัน แผ่นเดียวง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะชี้แนะให้ว่าเราจะทำประมาณไหนกันบ้าง เลขยกกำลังสัญลักษณ์ เดี๋ยวจะเขียนสัญลักษณ์ไว้ให้กันลืมก็คือ a ยกกำลัง n โดยที่ a จะเป็นเลขฐาน แล้วก็ n จะเป็นเลขชี้กำลังถูกไหมคะ เรามาดูกันที่โจทย์ข้อที่หนึ่ง จงเขียน สิบหก ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งนั่นเอง เรามาดูกันนะคะ อ่ะ เริ่มต้น เอา สิบหก มาก่อนเลย อะไรคูณกันได้ สิบหก บ้าง อะไรคูณกันได้ สิบหก บ้าง ถ้านักเรียนเปิดสูตรคูณนักเรียนจะเห็น อ่า สี่คูณสี่ไงคะครู สี่คูณสี่ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น สิบหก ก็เท่ากับ สี่คูณกันกี่ครั้ง สี่กำลังสอง ข้อนี้นักเรียนก็อาจจะตอบ สี่ยกกำลังสอง ก็ได้ หรือไม่ค่ะ หนูต้องการไม่ต้องการแบบนี้ ต้องการที่มันแปลกกว่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเลขสองนะคะ ที่เป็นเลขคู่ นักเรียนจะใช้สองในการมาคูณ เพื่อให้มันได้เลขคู่จำนวนนั้น สองคูณอะไรได้สิบหก สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก ได้ไหมคะ สองคูณแปด ยังค่ะ ยัง ยังไม่เสร็จ เอามายกกำลัง เอามาคูณกันอีกได้ค่ะ อ่ะ สองลงมาก่อน แปดละคะ แปดละคะ อะไรคูณกันได้แปด แปดยังเป็นเลขคู่ สองได้แน่นอน สองเท่าไหร่ได้แปด สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปด เพราะฉะนั้น สองคูณสี่เลยค่ะ แปดตัวนี้คือ สองคูณสี่นั่นเอง ทำอีกได้ไหมคะ ได้ค่ะ เพราะว่า สี่ยังสามารถเป็นเลขคู่ สอง เอาอะไรไปคูณกับสองแล้วได้สี่ยังได้อีกแน่นอน เท่ากับ อะไรที่เป็นสองคุณครูยกลงมาก่อนนะคะ สี่ สองคูณสอง เป็นสี่ค่ะ เพราะฉะนั้น สี่เท่ากับสองคูณสองนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเลขเดียวกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ สิบหก เท่ากับ สอง ยกกำลัง สอง กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สอง ยกกำลัง สี่ ข้อนี้จึงตอบ สอง ยกกำลัง สี่ ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ลบออก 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 เดี๋ยวนักเรียนจะดู มาดูข้อถัดไปเลย ข้อที่สอง เศษส่วนทำยังไงคะ ไม่ยากค่ะ เศษส่วนเขียนไว้ก่อนเลย ยี่สิบเจ็ด ส่วนแปด อะไรก็ตามที่อยู่ข้างบนทำแค่ข้างบนไม่ต้องยุ่งกับข้างล่างอะไรที่อยู่ข้างล่างก็ทำแค่ข้างล่างไม่ต้องยุ่งกับข้างบนค่ะ มาดูซิว่า อะไรคูณกันได้ยี่สิบเจ็ด สาม หนึ่งเป็นสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ดอ่ะได้แล้วสามคูณเก้า ส่วนข้างล่างอะไรคูณกันได้แปดบ้าง สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด มันยังไม่เป็นเลขเดียวกันเลยค่ะหนูเอามายกกำลังไม่ได้มันต้องเป็นเลขเดียวกันนะคะถึงจะขึ้นไปยกกำลังให้มันเป็นเลขแบบเหมือนข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ทำต่อค่ะทำต่อ มาดูกันเลย อันนี้สามแล้วโอเคพอแล้วคุณครูยกสามลงมาแล้วแต่นักเรียนเห็นไหมคะว่าเก้าสามารถเอาไป ทำให้มันอะไรคูณกันแล้วได้เก้าได้ ข้อนี้ สมมติคุณครูเอาสาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สอง หก สาม สามเป็นเก้าเพราะฉะนั้น ก็จะได้สามคูณสาม เก้าตัวนี้คือสามคูณสามนะคะ มาดูส่วนข้างล่างกันมั่ง สองยกลงมาเลยสองตัวนี้นะคะยกลงมาเลย สองคูณ อะไรคูณกันได้สี่ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็น สองคูณสองเป็นสี่เพราะฉะนั้นสี่ตัวเนี้ยคือสองคูณสอง นักเรียนเห็นอะไรหรือยังคะ เห็นแล้วเนาะ ข้างบนเป็นเลขเดียวกันหมดแล้วข้างล่างเป็นเลขเดียวกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นข้างบนสามมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สามยกกำลัง สาม ส่วนข้างล่างสองยกกำลังกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สองยกกำลังสามตัวเช่นกันค่ะ ข้อนี้จึงตอบว่า สามยกกำลังสามส่วนสองยกกำลังสาม หรือนักเรียนจะเขียนในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเลขชี้กำลังข้างบนกับข้างล่างมันเป็นเลขเดียวกันนักเรียนสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้หรือ สามส่วนสอง ดึงกำลังสามขึ้นมาใส่วงเล็บครอบทั้งหมดและดึงสามมาไว้ข้างข้างบน ความหมายก็จะเหมือนกันนะคะก็จะเหมือนกับสามไปยกกำลังทั้งสามแล้วก็สามมายกกำลังทั้งสองอยู่ข้างล่างด้วยนะคะเขียนแบบไหนก็ได้โอเคเอาลบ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  ไม่ทันแล้วค่ะครูหนูพอสไปแล้วค่ะ ไม่เอานะคะอ่ะลองทำเองไปด้วย ข้อที่สามนะคะจงเขียนสองร้อยสิบหกให้อยู่ในรูปเลขชี้กำลังที่มีมากกว่าหนึ่ง โจทย์ข้อนี้จะคล้ายๆโจทย์ข้อที่หนึ่งเลย โจทย์ข้อที่สองก็คล้ายแต่แค่มันไม่เป็นเศษส่วนอะไปดูวิธีทำในข้อที่หนึ่งข้อนี้คุณครูไม่พาทำนะคะ อ่ะเขียนให้นิดนึงสองร้อยสิบหกตั้ง อะไรคูณกันได้สองร้อยสิบหกบ้าง อ่ะ อ่ะไกลให้ก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าคุณครูใจร้าย นึกอะไรไม่ออกเอาสองก่อน สองคูณเท่าไหร่ได้สองร้อยสิบหก ขอคิดอย่างรวดเร็ว สองคูณ หนึ่งร้อยแปด สองคูณหนึ่งร้อยแปด ได้สองร้อยสิบหก ต่อค่ะ ต่อ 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 เท่ากับ สองคูณ หนึ่งร้อยแปด เป็นเลขคู่อยู่ สองยังได้อยู่ สองคูณ ห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยแปด เท่ากับ สองคูณห้าสิบสี่ นะคะ เป็นยังไงต่อ ได้อีกไหมคะ อ่ะ ยังได้อีกค่ะ ยังได้อีก ขอเขียนข้างๆนะคะ เดี๋ยวที่ไม่พอ สองคูณสอง อะไรคูณกันได้ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ยังเป็นเลขคู่ สองเท่าไหร่ได้ห้าสิบสี่ สองคูณ ยี่สิบเจ็ด อ่า คราวเนี้ย ครูขา ยี่สิบเจ็ด มันไม่เป็นเลขคู่แล้วค่ะ หนูจะทำยังไงกับมันดีคะ หนูจะเอาสองอะไรไปคูณกันได้ยี่สิบเจ็ด เอาเลขอื่นค่ะ สองไม่มีแล้ว เอาเลขอื่นค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เขียนไว้ก่อน สองคูณสองคูณสอง เพราะว่าเมื่อกี้สองมันมีสามตัวใช่ไหมเอ่ย ทีเนี้ยยี่สิบเจ็ด เรามาจัดการกับเจ้ายี่สิบเจ็ดกัน ยี่สิบเจ็ด เปิดสูตรคูณเลยค่ะ สามหารได้ใช่ไหมคะ สามคูณเก้า สามคูณเก้า ได้ยี่สิบเจ็ด สามมาแล้วค่ะ ครูคะ เหลือเก้าค่ะ ทำยังไงกับมันดีคะ อ่ะ ยกมาก่อน สองคูณสองคูณสองคูณสาม เหลือเก้าตัวนี้ อะไรคูณกันได้เก้า สามคูณสามเป็น เก้านั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสามคูณสาม นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ สองมีอยู่สามตัว สามก็มีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ เอ้ย ขอโทษ สามก็มีอยู่สามตัวด้วยกัน นักเรียนการที่จะเอาเลขมาจับว่าอันนี้เลขชุดเดียวกัน เลขชุดเดียวกัน เลขชุดเดียวกัน มันต้องเป็นเลขเดียวกันถูกไหมคะ มันเป็นสองกับสามจะทำยังไงคะ สองก็มีอยู่สามตัว สามก็มีอยู่สามตัว จับมาเข้าคู่เลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ตัวที่หนึ่ง สองตัวที่หนึ่ง สามตัวที่หนึ่ง อ่ะ โอเค อันแรกก็จะเป็นสองคูณสาม คูณกับ สองตัวที่สอง สามตัวที่สอง ก็จะเป็นสองคูณสาม หมดหรือยัง ยังค่ะ สองตัวที่สาม สามตัวที่สาม ก็จะได้เป็น สองคูณสาม จับคูณเป็นก้อนเลยค่ะ สองคูณสามเป็นหก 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 เนี่ย ครบแล้วนะคะ หก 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 เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า สองร้อยสิบหก เขียนให้อยู่ในเลขชี้กำลังก็คือ หก ยกกำลัง เอาสีแดงดีกว่า หก ยกกำลังสามนั่นเองนะคะ หกคูณกันสามตัว ข้อนี้ก็อาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน ลบค่ะ ลบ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  ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ง่ายมาก ตัวนี้ง่ายมากเลยนะคะ เวลานักเรียนเห็นอย่างนี้ อ้าว เลขชี้กำลัง ซ้อนเลขชี้กำลังอยู่ทำยังไง เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่นักเรียนเห็นมันเลขชี้กำลังอย่างเงี้ย สองยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังสองอีกที วิธีการทำคือ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลย มาบวกกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเปรียบเสมือนกับ สองยกกำลัง สองยกกำลังอะไรคะ สาม บวกกับ สอง สามบวกสองเป็น ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สองยกกำลังห้า นักเรียนจัดการค่ะ สองคูณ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 สอง ห้าตัว ครบห้าหรือยัง คูณกันได้เท่ากับเท่าไหร่ สมมุติได้เท่ากับดาว ข้อนี้ก็ตอบดาว ง่ายๆเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ให้นักเรียนไปลองทำดูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถถามคุณครูใน inbox ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ